พาคุณศศิพิมลแล้วก็คุณผู้ชมนะคะ ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดตากค่ะ ทางด้านของทหารพรานที่ สามสิบห้า นะคะ เขาก็สนธิกำลังกับฝ่ายปกครองค่ะ สกัดขบวนการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวระหว่างหลบหนีจากทำให้เกิดยางรถแตกนะคะ แล้วก็รวบทั้งหมดเนี่ยส่งสถานีตำรวจท่าสองยางค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมานะคะ ทางกองร้อยทหารพรานที่ สามห้าศูนย์สี่ ค่ะ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบห้า ค่ะ ก็ได้รับทราบจากแหล่งข่าวว่ามีขบวนการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายนะคะ ผ่านเส้นทางในภูมิประเทศก็ได้จัดกำลังพลจำนวนหนึ่งชุดปฏิบัติการค่ะ ออกจากการลาดตระเวนนะคะ ทำการลาดตระเวนเฝ้าตรวจบริเวณบ้านเซนาเดอร์หลู่หมู่ที่หนึ่งค่ะ ตำบลแม่อุสุ อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากเนี่ยโดยได้ตรวจพบรถยนต์ต้องสงสัยนะคะ ยี่ห้อโตโยต้าสีบรอนซ์หมายเลขทะเบียน หนึ่งกไก่ทพุเท่าเก้าศูนย์หนึ่งสาม กรุงเทพมหานครค่ะ เคลื่อนย้ายมาตามเส้นทางบ้านนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ได้ให้สัญญาณขอตรวจค้นรถคันดังกล่าวค่ะ ซึ่งทำให้ทราบว่าคนขับเนี่ยได้หลบหนีไปนะคะ โดยหน่วยประสานก็ได้ประสานงานกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ชุดรักษาความปลอดภัยที่หมู่บ้าน ก็เร่งออกติดตามรถคันดังกล่าวนี้ค่ะ
จนกระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม เวลา สิบนาฬิกาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ก็ได้มีการตรวจพบรถคันดังกล่าว โดยที่ยางล้อหลังเนี่ยแตกแล้วก็ตกลงไหลทาง ท้ายกระบะมีสัมภาระของผู้หลบหนีจำนวนหนึ่ง บริเวณใกล้เคียงเนี่ยก็ตรวจพบกับ แรงงานต่างด้าว แล้วก็สามารถจับกุมแรงงานต่างด้าวได้เป็นชายสองคน ได้รับบาดเจ็บ แล้วก็ทราบชื่อต่อมาภายหลังก็คือนายออลุ่ยอู่อายุ สิบแปด ปี แล้วก็นายทูเว อายุ ยี่สิบสอง ปีนะคะ ก็เลยได้ประสานกับสถานีตำรวจภูธรท่าสองยาง ฝ่ายปกครองอำเภอท่าสองยาง แล้วก็กู้ภัยเพชรเกษม มานำรถแล้วก็ผู้หลบหนีเข้าเมืองเนี่ยนำส่งสถานีตำรวจภูธรท่าสองยาง ก็มีการให้ความช่วยเหลือแล้วก็ดำเนินคดีกันตามกฎหมายกันต่อไปนะคะ จากการตรวจสอบเบื้องต้นรถที่ใช้ในการนำพาเนี่ยเป็นหมายเลขทะเบียนปลอมแล้วหน่วยก็ได้ประสานกับสถานีตำรวจภูธรท่าสองยางสืบสวนหาเจ้าของรถแล้วก็ผู้นำพากันต่อไปนะคะ นอกจากเจ้าของรถแล้วก็ผู้นำพาเนี่ยผู้ที่หลบหนีในครั้งนี้นี่เราก็ไม่แน่ใจด้วยนะคุณณัฐมนว่ามีผู้หลบหนีจำนวนเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
เพราะระหว่างการติดตามไล่ล่านั้นเนี่ยก็ได้มี อุบัติเหตุเกิดขึ้นซะก่อนแล้วผู้หลบผู้ที่โดยสารมากับรถคันนี้เนี่ยก็หายไปด้วยนะคะ
ค่ะ อืมก็คือหลบหนีไปทั้งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารทิ้งไว้แค่รถเท่านั้นเอง
ค่ะ ก็มีสองคนนั่นแหละที่จับได้น่าจะหนีไม่ทันอาจจะได้รับบาดเจ็บนะคะ
อืมมีสองคนจับได้ค่ะ